บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนา เมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโขภวะภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภิกขุภ วะโต ปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมตตายะภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิกตายะ ปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะ เอกาทสานิสังสา ปฏิกังขากตเม เอกาทสะ สุขัง สุปฏิสุขังปภิปฏิพุชฌติ นะปาปกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นาสะอัคคิวาวิสังวาสัทถังวากามติ ตุวัตตังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปปสีทติ อสัมมุละโหกาลังกะโรติ อุตริง อปติวิชันโต พรัมมโลกู ปะโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะ อิเมเอกา ทัสสานิสังสา ปฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากะเรหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากาเลหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิ ปัญจหากาเลหิ อิโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวปริยาปันนาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ อิเมหิปัจจกหาการเรหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิ สัตตหาการเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันติรันตุ สัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ อิอิเมหิสัตตกหาการเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิ ทัสสาหาทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัพสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะ สัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุตริ อนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตา อเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายะทิสายะภูตาเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะ ทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุป อนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ อนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปัญญาปันนาอเวลาพยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชา อนีคาสุขียตนังพระลันตุสัพเพ อุตรายะทิสายะอัตต ภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขียตนังพระลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขียตนังพระลันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอภยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริ ยาปันนาอเวราอภยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอภยาปชาอนีคาสุขียตนังพระลันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอภยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอภยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอภยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุสัพพา ปุรัตถิมายะทิสายะอิทธิโย อเวราอภยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโย อเวราอภยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุ สัพพาอุตรายะทิสายะอิทธิโยอเวราอภยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทธิโยอเวราอภยาปชาอนีคาสุขียตนังพระลันตุสัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทธิโย อเวราอภยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอภยาปชาอนีคาสุขียตนังพระลันตุสัพพาอุตรายะนิ อนุทิสายะอิทธิโยอเวราอภยาปชาอนีคาสุขียตนังพระลันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอภยาปชาอนีคาสุขียตนังพระลันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทธิโย อเวราอภยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุ สัพพาปุ อุปริมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอภยาปชาอนีคาสุขียตนังพระลันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะ ปุริสาอเวราอภยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชาอนีคาสุขียตนังพระลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะ ปุริสาอเวราอภยาปชานีคาสุขียตนังพระลันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปุคลา ปุริโสอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะ ปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยะอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยะ อริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ อริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาอเวลา อเวลา อนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะ ทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชา อัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนุตตมนุสสาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ มนุสสาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสา อเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะ ทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกา อเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิ ทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานัง ปีระนังวัชเชตวาอปีระนายะ อุปคาตังวัชเชตวา อนุปาคาเตนะ อนุปคาเตนะสันตาปัง วัชเชตวาอสันตาเปนะ ปริยาทานัง วัชเชตวาอปริยาเทนังอปริยาเทนะวิเหสังวัชเชตวา อวิเสหะอวิเหสาสะ อวิเหสายะสัพเพสัตตาอเว ริโนโหนตุ มาเวริโนสุขิโตสุขิโนโหนตุมาทุขโนสุขิตัตตาโหนตุมาทุ ขิตัตตา ติอิเมหิ อัฏหาการิหิสัพเพสัตตาเมตตา ยาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติ เจโตสัมภะ สัพพพยา ปทาปาทะตะ ปาทะปะริ ยุทธาเนหิ มุจจิติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนา นิฏฐิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุย โยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขา พยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติ สิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีลัง รักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ ขัดฉันตุเทวตาคตา บทที่ยี่สิบ สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์กายทุก ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน